เลือกเรียนทางด้านพฤกษศาสตร์เนี่ยเพราะว่าเราชอบต้นไม้นะคะ เมื่อเทียบกับถ้าเราจะต้องไปทำอะไรกับสัตว์แล้วมันจะแย่เนี่ยสู้เรามาดูต้นไม้สวยๆงามๆก็น่าจะสนุกกว่า เพิ่งเป็นปีที่2นะคะสำหรับทุนพสวท.ก็ประกาศว่ามีทุนที่เรียนสายวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรียนจนจบระดับปริญญาเอก ก็เลยคิดว่าเราอะมีความสนใจด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่ามาสมัครทุนดีกว่า หลังจากที่รับทุนพสวท.แล้วเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เราเริ่มรู้จักว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรมากขึ้นนะคะ จากการที่เราเรียนในโรงเรียน เรียนแต่เนื้อหาวิชาการเต็มเปี่ยมเลยนะคะพสวท.ก็เน้นเรื่องว่าจะต้องทำปฏิบัติการ ต้องเรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีค่ายที่ทำให้เรารู้จักทั้งเพื่อนแล้วก็อาจารย์แล้วก็รุ่นพี่นะคะ ตอนที่เข้ามาปุ๊บในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็เรียนในสาขาพฤกษศาสตร์ที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นก็ได้ทุนพสวท.ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทนะคะ ตอนแรกได้ปริญญาโทก่อนทางด้านชีววิทยาระดับโมเลกุลของพืชที่ University of Washington ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่เนื่องจากว่าด้วยระบบการเรียนที่นู่นเนี่ย ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะต่อปริญญาเอก เขาเลยบอกว่าไม่ต้องทำโทแล้ว ก็เลยไม่ได้โทมา แล้วก็ได้ปริญญาเอกเลยในสาขาเดียวกัน หลังจากเรียนจบปริญญาเอกแล้วนะคะ ก็กลับมาทำงานที่ภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬา ก็ทั้งสอนแล้วก็วิจัย โดยงานวิจัยที่ทำอยู่เนี่ยก็ทำเกี่ยวกับทำยังไงพืชถึงจะมีสุขภาพดีแข็งแรง ถ้าสมมติว่าเราสามารถค้นพบยีนที่ควบคุมการเจริญเติบโต หรือว่าการทำงานเพื่อต่อสู้กับสภาวะที่ไม่เหมาะสมได้เนี่ยก็จะได้เป็นประโยชน์สำหรับนักปรับปรุงพันธุ์ งานวิจัยตอนนี้ที่ทำมาเนี่ยนะคะ งานบางส่วนก็มีการถูกนำไปใช้บ้าง อย่างเช่นเราร่วมมือกับอาจารย์รัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นนักเรียนในโครงการพสวท.ผลิตสารขึ้นมา แล้วเราก็ไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของกล้วยไม้นะคะ ใช้ในฟาร์มกล้วยไม้เพื่อเพิ่มผลผลิต อันนี้ก็เป็นออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งมีการส่งเสริมให้เกษตรกรหรือว่าบริษัทในการผลิตกล้วยไม้เนี่ยได้ใช้ประโยชน์นะคะ ความสุขในการเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็คิดว่าทุกครั้งเลยที่เราค้นพบอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นความตื่นเต้นความสนุกสนานนะคะ เหมือนกับเราแก้โจทย์ปัญหาทุกวันแล้วเราแก้ได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นความสนุกในงานของการเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ ก็เลยคิดว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ คือเรามีฉันทะ เรามีวิริยะ มีจิตตะ มีวิมังสาตลอดเวลาที่เราทำงานก็ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณโครงการพสวท.ที่ให้โอกาส และก็ทุนการศึกษาในการศึกษาเราเรียนจนจบปริญญาเอกทำให้เรามีโอกาสได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ทำประโยชน์ให้กับประเทศค่ะ